ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ ค่ะ ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นชั่วโมงของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ ครูขอแจ้งกฎกติกาในการเรียนออนไลน์ นิดนึงนะคะ กฎข้อที่ 1 ของการเรียนออนไลน์ง่ายๆเลยนะคะ คืองานทุกงานนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะว่านักเรียนต้องทำลงในสมุดเท่านั้นนะคะ 2 เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในงานทุกหน้านะคะ ถ้าไม่เขียนครูจะถือว่านักเรียนไม่ได้ส่งงานมานะคะ 3 ให้นักเรียนส่งงานในไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือถ้านักเรียนส่งในไลน์กลุ่มเนี่ยครูก็ไม่สามารถไปตามงานนักเรียนทุกคนได้ในไลน์กลุ่มนะคะ เพราะว่ามีหลายหลายวิชานะคะ ฉะนั้นแล้วนักเรียนควรจะส่งในไลน์ส่วนตัวเท่านั้น 4 นะคะ ให้นักเรียนเก็บสมุดที่จดงานเนี่ย เก็บไว้ ทุกชิ้นนะคะ เก็บสมุดเล่มนั้นไว้ เพราะว่าหลังจากเปิดเทอมครูจะขอเช็คดูอีกรอบนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูเรื่องที่เราจะต้องเรียนกันเลยดีกว่านะคะ สาระการเรียนรู้นะคะ พลเมืองดีของสังคมจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ 1 เลยเรื่องของสถานภาพ บทบาท สิทธิเสรีภาพ และหน้าที่ของพลเมือง 2 หน้าที่ของพลเมืองดีนะคะ 3 คุณลักษณะของพลเมืองดีค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนจะสามารถยกตัวอย่างและปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาท สิทธิเสรีภาพ และหน้าที่ในฐานะพลเมืองดีได้นะคะ เรามาดูนะคะ สถานภาพ บทบาทสิทธิ เสรีภาพและหน้าที่ของพลเมืองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูความหมายและความสำคัญของสถานภาพก่อนนะคะ สถานภาพในที่นี้นะคะ หมายถึงฐานะตำแหน่งที่บุคคลได้รับการยอมรับจากสมาชิกในสังคมนะคะ ก็อย่างเช่น บิดามารดา ลูก นักเรียน ครู นะคะสำหรับบุคคลแต่ละคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีหลากหลายสถานภาพนะคะ ตัวอย่างเช่น นักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยนะคะ นักเรียนมีสถานภาพเป็นนักเรียน แต่ถ้านักเรียนกลับบ้าน นักเรียนก็จะมีสถานภาพเป็นลูกนะคะ ก็อย่างเช่นครู อยู่โรงเรียนครูก็มีสถานภาพเป็นครูนะคะ แต่ถ้าครูกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ ครูก็จะมีสถานภาพเป็นลูกเหมือนกันกับนักเรียนนะคะ ค่ะ เรามาดู ตัวอย่างของสถานภาพนะคะที่ได้มาภายหลัง สถานภาพที่ได้มาภายหลังนะคะสถานภาพทางอาชีพอย่างเช่น หมอครูตำรวจทหารนักบินนะคะส่วนสถานภาพทางการเมืองก็อย่างเช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรนะคะ ความสำคัญของสถานภาพ สถานภาพมันมีความสำคัญยังไงนะคะเรามาดูสถานภาพเนี่ยนะคะเป็นสิ่งเฉพาะบุคคลที่จะทำให้บุคคลนั้นแตกต่างจากคนอื่นนะคะนอกจากนี้แล้วสถานภาพยังเป็นสิ่งกำหนดว่าบุคคลนั้นมีหน้าที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไรในสังคมอย่างเช่นครูเนี่ยเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ให้การศึกษาแก่นักเรียนทหารเนี่ย เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ปกป้องหรือว่าป้องกันประเทศชาตินะคะ อันนี้เป็นความสำคัญของสถานภาพนะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของคำว่าบทบาทนะคะ บทบาทหมายถึงอะไรนะคะบทบาทก็คือการปฏิบัติตามหน้าที่ที่สังคมกำหนดอย่างเช่นบทบาทของบิดามารดาก็คือการอบรมเลี้ยงดูบุตรนะคะบทบาทของผู้พิพากษาก็คือการพิจารณาและตัดสินคดีความบทบาทของนักเรียนก็คือการศึกษาเล่าเรียนนะคะ เรามาดูความสำคัญของบทบาทนะคะบทบาทเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดความรับผิดชอบของบุคคลต่างๆในสังคมนะคะการปฏิบัติตนตามบทบาทเนี่ยช่วยให้สังคมเกิดเป็น ความระเบียบเรียบร้อยนะคะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขถ้าทุกคนรู้บทบาทของตัวเองนะคะ บทบาทของบุคคลนะคะครอบคลุมหลายประการอย่างเช่นบิดามารดานอกจากจะต้องเลี้ยงดูบุตรแล้วยังต้องอบรมสั่งสอนแล้วก็ดูแลรักษาพยาบาลเมื่อลูกเจ็บป่วยด้วยนะคะตำรวจก็จะมีบทบาทในการดูแลรักษาความสงบอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูสิทธิค่ะเนี้ยนะคะสิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรมที่จะกระทำการใดๆได้อย่างอิสระย้ำนะคะว่าทำได้อย่างอิสระ โดยได้รับการรับรองจากกฎหมาย ประโยชน์ที่กฎหมายกำหนด ให้บุคคลอย่างเช่นการให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับชีวิตของบุคคลก็คือ จะไม่ก็คือใครจะมาเอามีดมาแทงเราหรือมาทำร้ายร่างกายเราให้เจ็บป่วยไม่ได้นะคะมันเป็นสิทธิของร่างกายเราใครจะมาทำร้ายไม่ได้นะคะความสำคัญของสิทธิเนี่ยจะทำให้บุคคลได้ทราบถึงสิ่งที่บุคคลสามารถแสดงออกหรือเรียกร้องได้นะคะเนื่องจากสิทธิเนี่ยเป็นสิ่งที่บุคคลได้มาโดยกฎหมาย ดังนั้นแล้วบุคคลจึงสามารถใช้อำนาจ ที่กฎหมายรับรองนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองได้นะคะ การละเมิดสิทธิของบุคคลเนี่ยถือว่าขัดต่อกฎหมายนะคะ การไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นทำให้สังคมเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ อันนี้คือความสำคัญของสิทธินะคะ ตัวอย่างสิทธินะคะ นักเรียนจะได้รับสิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ หรือว่าสิทธิในการประกอบอาชีพอย่างสุจริตนะคะ เรามาดูต่อเสรีภาพนะคะ เสรีภาพมันก็คือความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะคะ อย่างเช่นเสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการเดินทาง แล้วก็เลือกถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ความสำคัญของเสรีภาพนะคะ ประชาชนเนี่ยสามารถกระทำการหรือว่ากระทำสิ่งต่างๆ ตามเสรีภาพที่ตนได้รับภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย ย้ำนะคะว่าต้องทำอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย หรือต้องไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม แล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือประชาชนชาวไทยเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ แล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ ไม่มีใครมาบังคับเราได้นะคะ ว่าต้องนับถือศาสนาไหน มันเป็นเสรีภาพของเรานะคะ เรามาดูหน้าที่ คำว่าหน้าที่ต่อเลยนะคะ หน้าที่เนี่ยหมายถึงสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติ อย่างเช่นการรักษาชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะคะ คนที่มีอายุ 18 ขึ้นไปจะมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง การเสียภาษีเป็นหน้าที่ของผู้มีรายได้นะคะ อันนี้คือความหมายของหน้าที่ เรามาดูความสำคัญของหน้าที่นะคะ หน้าที่สำคัญยังไงเรามาดูนะคะ ความสำคัญของหน้าที่ก็คือการกระทำตามหน้าที่ของบุคคลเนี่ยจะทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย อย่างเช่นตำรวจมีหน้าที่ป้องกันประเทศแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรม ดังนั้นถ้าตำรวจทำตามหน้าที่ของตนเอง ไม่กระทำผิดหรือไม่ไปเป็นเครื่องมือของผู้มีอิทธิพล นอกจากจะทำให้อาชญากรรมลดลงแล้ว ยังช่วยให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างภาพนะคะ คนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปก็จะมีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ส่วนประชาชนที่มีรายได้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ไปเสียภาษีอากรนะคะ เรามาดูต่อนะคะหัวข้อที่2เลยหน้าที่ของพลเมืองดีพลเมืองดีก่อนที่เราจะไปดูหน้าที่นะคะเรามาดูความหมายของคำว่าพลเมืองดีก่อนนะคะพลเมืองดีก็คือสมาชิกในสังคมที่ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมตามสถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่นักเรียนในฐานะเป็นพลเมืองของสังคมเนี่ยควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมและร่วมพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะอันนี้คือความหมายของคำว่าพลเมืองดีนะคะ เนื้อเพลงอันนี้เดี๋ยว เปิดเทอมมาครูจะให้นักเรียนฝึกร้องนะคะเนื้อเพลงหน้าที่ของเด็กก็คือ บัญญัติไว้10ประการนะคะ อันนี้ครูจะขอข้ามไปเลยนะคะ สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยมีหน้าที่ที่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีก็คือ 1. เคารพและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. นะคะหน้าที่พลเมืองดีข้อที่2ก็คือป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของชาติ 3. ปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอย่างเช่นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสียภาษีอากรรับราชการทหารหรือช่วยเหลือราชการนะคะ 4. ช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติสาธารณะนะคะ 5. อนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ 6. อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะคุณลักษณะของพลเมืองดีเนี่ยจะมีก็คือดังนี้นะคะเรามาดู 1 เลย พลเมืองดีต้องมีความขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพสุจริตนะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้สำคัญมากๆนะคะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมีความกตัญญูกตเวทีมีความเสียสละทำประโยชน์แก่ส่วนรวมมีค่านิยมประชาธิปไตยมีคุณธรรมจริยธรรมปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคมนะคะอันนี้คือคุณลักษณะของพลเมืองดีนักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ มาดูต่อคุณลักษณะของพลเมืองดีนะคะการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเนี่ยเป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมไทยใช้คำว่าหน้าที่นะคะของทุกคนในสังคมไทยที่จะต้องปฏิบัติซึ่งจะช่วยให้สังคมสงบสุขทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาและเจริญก้าวหน้าพลเมืองดีจะต้องประกอบอาชีพสุจริตนะคะนักเรียนดูตัวอย่างภาพ แล้วก็พลเมืองดีเนี่ยจะต้องมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ จะขอจบการสอนในชั่วโมงนี้เพียงเท่านี้นะคะส่วนใบงานครูก็จะ ส่งเป็นภาพนะคะเข้าไปในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ